แม่ขวัญจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูลึงที่ขา ที่ ดูที่แก้มนะคะ ดู น้ำมันไหลเยิ้มออกมาเลย
เอาขุดต่อขุดต่อต้องขุดต่อ
อันนี้
มันกำลังจะช่วยเลย ฮะมันต่อเดี๋ยว
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง
ไงกองทั่วไงกองในกองทั่วเลยไง
พลายแก้วศักใบครับผม
หายาแล้วป่ะจ๊ะ
ดงครับ สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ก็วันนี้เราจะพามา ภารกิจ เก็บมูลพ่อเสกนะครับ
เหมือนเดิมครับ
เป็นไงครับคุณตาช่วงนี้
ช่วงนี้รู้สึกว่า
รุนแรง
งานก็ลำบากนะครับ แต่มันก็จำเป็นต้องเก็บถ้าไม่เก็บมันหลายอย่างเพราะว่าตัวลูกหมุนมันก็ไม่หมุน
ครับผม
ก็มันก็หลายอย่างจำเป็นที่จะต้องเก็บ
คือ จำ คือที่สำคัญนี่
ลูกไม่เคยเก็บอารมณ์ตัวเลย
เห็นปลายงาไหมครับนี่ FC โอ้ไปอีกแล้วนะครับ
แต่ไม่เจอนะครับ แม่ก็คุยชื่อเนี่ยเดี๋ยวเวลาจุลดชนนั่งเลย
ดูครับ
เล่นโรงเรียน ต้องลาเวลาจีจ้าไปนั่งลาด้วยอะไรดี ให้ยองเป็นเรื่อง ช่วงนี้ให้เลยยองไปแปะเลยล่ะ
อยู่ไหน
ที่เราพูดที่เนี่ย
อยู่นู่นบ่ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่า อารมณ์จะ
ไปเป็นไกลๆเนี่ยไปไกลๆเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไปไกลๆเนี่ยไปเล่นไปแปะนะ ไปแปะละไปแปะ นี่ไปแปะกันให้นะกลอยนะ นี่ทีนี่ไปแปะกล้วยละ ทีนี่ไปแปะกล้วยละกลอยนี่ละ เดี๋ยวจ่ายนี่ มันคือพูดตอนนี้
นะคะวันนี้ อัปเดตอาการนะคะพ่อพลายหนุ่มเสก ยังตกมันนะคะ ยังตกมัน ก็ทีมควานนะคะบ้าน20หลังนะคะช่วยกันนะคะ เก็บกวาด ที่หลับที่นอนให้พ่อหนุ่มเสกนะคะ แม่ควานก็จะล่ออาหารอยู่ทางด้านนู้น ด้วยกล้วยสุกนะคะกล้วยสุก ต้องใช้คลาดที่ยาวๆ หอกที่ใช้ทำความสะอาดก็ต้องใช้หอกยาวๆนะคะ เพราะว่าเข้าใกล้ตัวแกไม่ได้เลย นะคะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะคะ เพราะว่าแกหงุดหงิด อาการก็ยังระแวงระแวงตลอด ยังตกมันหนักนะคะ แม่ควานจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูลึงที่ขา ที่ดูที่แก้มนะคะดู น้ำมันไหลเยิ้มออกมาเลย อันนี้ ทีมควานบ้าน20หลังนะคะ กินกล้วยนะพ่อนะ กินกล้วย โอ้ย มีขาหลังด้วยมีขาหลังด้วยนะคะ ตอนนี้
โชว์ขาหลังก็ไม่บอก
มีทั้งหน้ามีทั้งหลังนะคะ พ่อหนุ่มเสกนี่ ลูกเล่นเยอะจริงๆมีหน้ามีหลัง ต้องระวังนะคะเข้าเข้าออกต้องระวังตลอด
ก็เมื่อวาน วันนี้หายข้างล่างครับ วันนี้ออกอีกครับ
หอก แต่น่าจะอยู่ที่หลักแหละเนาะ
นู่นอยู่หลุมสักหลุมเลยครับ
เพราะว่า แกขุดหลุมนะคะหลุมรอบตัวเลย ไม่ให้ควานเข้าใกล้เลยนะคะ ก็ขอบคุณเสื้อสวยๆนะคะจาก ช่อง Family สีทับไทยนะคะ เสื้อพายงาม
พอโดนปอกมันจะเรื่องเราก่อนเลย
ก็ให้
โดนปอกเลยมันจะโดนมัน
ควานหมาย ควานเลนนะคะ นี่ขึ้นบ้านใหม่พายงาม ที่เห็นถือหอกนะคะ เพราะป้องกันอันตรายนะคะ เพราะว่าช้างอยู่ในช่วงตกมัน ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างใดทั้งสิ้นนะคะ แม่ควานขออนุญาตถ่ายไกลๆนะคะ เพราะว่า อันตรายนะคะ ในช่วงตกมันนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ช่วงนี้ ต้องรอให้แกหายตกมันก่อน ก็อยากให้ พ่อหนุ่มเสกหายตกมันไวๆนะคะ จะได้เป็นคนดี จะได้เป็นเด็กดีนะคะ ให้กับคุณตานะคะ คุยกันง่ายๆ
มันตักตัวอะไรเนี่ยอ๋อสี่หนึ่ง
วันนี้ก็ยังโอเคนะคะยัง
ทุกเรื่องอะไรน้องนี่ เราบ้าน
นิ่งๆ
นี่แม่งขุดตัวนี้ ตอนนี้ออกไป ไอ้ที่ขุดตัวนี้ขุดตัวนี้
แม่ขวัญก็ยังล่ออาหารด้านนู้นนะคะ เป็นกล้วยนะคะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ วันนี้ควาน5ท่านนะคะ มีน้องจิ น้องปาล์ม คุณตาเหมานะคะ ควานไม้ ควานลุงเลนนะคะ หันหน้าไปด้านโน้นอีกแล้ว เขาจะห่วงนะคะ ไม่ให้ใครเข้าใกล้เขาได้
มีวันด้วยนะมันไปที่ ตามมาขอทำงานครับ
ก็ ให้อาหารนะคะ แกจะฟังไหมเอ่ย กรณีนี้นะคะ เป็นกรณีของช้างตกมันนะคะ ก็ช้างพลายทุกเชือกนะคะ จะมี การตกมันนะคะ เมื่อถึงอายุที่สมบูรณ์ ก็เริ่มต้นที่ 14 ปีขึ้นไปนะคะ ตกมันปีละ1ครั้งหรือ2ครั้ง แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ ความแข็งแรงของช้างนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาในการตกมันนี่ก็ แล้วแต่เช่นกันนะคะ
ที่แบบเราถึงตู้
บางเชือกก็
อันไม่ฟันหัว
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนก็แล้วแต่นะคะ ในกรณี พ่อหนุ่มเสกนี้ตกมันได้แหมดูขานะคะ ดูขา ตกมันได้2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ถือว่านานนะคะ นานในระดับหนึ่ง พ่อหนุ่มเสกกินกล้วยนะพ่อนา ดูนะคะ หันหน้าไปทางขวานเลยนะคะ จ้องตาเขม็งเลย แม่ควานก็ล่อให้กินกล้วยนะคะ แต่เขาจะฟังเราไหม ดูมูลของแกนะคะนี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ มูลเยอะมาก
ดีนะ ดี
1 วันเก็บแค่ครั้งเดียวนะคะ
ถ้าคุยง่ายก็จะมาง่ายแบบนี้
ปกติเราจะเก็บกันเช้าเย็นนะคะ ถ้าช้างไม่ตกมัน เอากินกล้วยนะพ่อ นาง เบรกมันไม่ดีนะ มันเบรกไม่อยู่
โอ้ยจะเรื่องอะไร ติดโอ้ย แล้วรักติดโอ้ย พอรู้เขาละแมวไปดกดกหลักมาไปดกให้ฟังเรา
ดูที่ขมับนะคะ ไหลออกแรงมากนะคะ ดูที่ขา จนแฉะนะคะ จนแฉะเลย
จนพกดูเลยจอยเลยตัวล่าจนพกดูเลยจอย
ก็ที่ปลายนะคะ ก็มีงากระเด็นหักนะคะ แต่ว่า ยังหาไม่เจอนะคะ น่าจะอยู่ที่บริเวณ หลักนะคะ บริเวณหลุมที่แกทำหลุมทำบ่อนะคะ ดูนะคะนี่ ดูไก่คุณตานะคะ เข้าไปเลย ภารกิจวันนี้ถือว่านิ่งนะคะ นิ่ง ผ่านไปนะคะ ในแต่ละวัน พ่อทองเงินกินอาหารอยู่ด้านนู้นก็ ยืนแบบ ไม่สนใจเลยนะคะ ดูนะคะ ดูเขาตั้งใส่หูผึ่งนะคะนั่น ต้องระวังสุดๆเลยนะคะ คือ เราไม่ได้มีเจตนาใดทั้งสิ้นนะคะ เพื่ออยากจะช่วยเหลือนะคะ อยากจะเก็บกวาดมูลให้แกได้อยู่สบายๆนะคะ สายตานี่ไม่เป็นมิตรเลย สายตาไม่เป็นมิตรกับควานเลย กินกล้วยไปพ่อไปกินกล้วยเด้อ
ตามเราตัวนี้ อันนั้นมาให้ช่วย
ดูไหลขนาดไหนนะคะ ดู ไหลอาบแก้มไหลเข้าปากเลยนะคะ
โอเค ไปดีด้วย เอาที่ออกได้ที่ออกได้
แต่เอาเท่าที่ทำได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่ามาถ้าใกล้ตัวมากแกก็จะห่วงมากนะคะ ระแวงอีก ก็จะมีบริเวณที่หลักของแกนะคะ จะมีมูลที่ยังไม่ได้ เก็บนะคะ แต่ว่า
มี 2-3 ก้อนครับ
เอาเท่าที่ทำได้
ครับผม
เพราะว่าเข้าถึงใกล้ตัวมากก็จะเป็น อันตรายเนาะ
ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ภารกิจเก็บมูลพ่อเสกก็สำเร็จนะครับ เกือบนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ฝืนมากกว่านี้ เพราะว่าเราใจจริงแล้วก็เราก็ไม่อยากให้กระโดดใส่นะครับ เพราะว่ามัน
ค่ะ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวโซ่อาจจะมี ยืดหยุ่นหรือบางทีอาจจะขาดได้เราก็
ค่ะ
เอาที่เก็บได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม